สวัสดีครับสมาชิกช่องบ่าวบึงกาฬสตอรี่ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวบึงกาฬมีแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 63 นี้มาให้สมาชิกช่องบ่าวบึงกาฬรับชมรับฟังกันนะครับ มีเลขเจ้ามือสะดุ้งนะครับหลวงปู่เดือนชัยนะครับ มีแอดใบหอม 2 ตัวล่างนะครับแอดจินนะครับ หลัก10ล่างแอดพศุฒพารวยนะครับ แล้วก็ดอเด็กชน2นะครับให้สมาชิกช่องบ่าวบึงกาฬ มาเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถูกผิดไม่ว่ากันครับ เรามาดูแนวทางแรกนะครับ แนวทางของ เจ้ามือสะดุ้งหลวงปู่เดือนชัยบอกเองชัดๆนะครับ เลข3ตัวงวดนี้นะครับ รีบหาซื้อก่อนอั้นนะครับเกลี้ยงทุกแผงแน่ๆนะครับ เลขของ หลวงปู่เดือนชัยนะครับให้มานะครับ3ตัวตรงนะครับ ก็จะมีนะครับ642นะครับ แล้วก็342นะครับ เลขของหลวงปู่เดือนชัยนะครับให้มางวดวันที่1สิงหาคม63นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับ เลขของหลวงปู่เดือนชัยนะครับให้มานะครับ ที่เลขที่หลวงปู่เดือนชัยพูดถึงมีเลขอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี642 342 750นะครับ77นะครับ55 20 40 38 44แล้วก็00นะครับ เลขที่ หลวงปู่เดือนชัยพูดถึงนะครับงวดวันที่1สิงหาคม63นี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบก็ตามแนวทางของหลวงปู่เดือนชัยได้นะครับ นี่เพียงแนวทางนะครับ ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ แต่ใครชอบก็เซฟเก็บไปดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางของดอเด็กชน2นะครับ ให้มานะครับ มีหวยพ่วงนะครับ มี เลขเด่นนะครับ ก็97846นะครับ ก็จะจัดชุดมาให้3ตัวบนนะครับ มี846 197นะครับ แล้วก็987นะครับ2ตัวบนล่างมีให้46 97 69นะครับ48 98แล้วก็87นะครับ นี่คือ หวยนะครับแนวทางของดอเด็กชน2นะครับ ให้มาแล้วนะครับงวดวันที่1สิงหาคม63นี้นะครับ ใครชอบก็ตามนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับ แนวทางของ หลัก10ล่างนะครับ แอดพศุฒพารวยนะครับ ให้มาแล้ว งวดที่แล้วงวดวันที่16กรกฎาคมก็เข้าล่างตรงๆนะครับ53นะครับ งวดวันที่1สิงหาคม63นี้ก็ให้มาแล้วนะวิ่งล่าง6นะครับรอลุ้น25ประตูล่างนะครับ ก็จะมี21 22 24 25 28นะครับ31 32 34 35 38 51 52 54 55 58นะครับ61 62 64 65 68นะครับ81 82 84 85 88นะครับ แนวทางของพศุฒพารวยนะครับ เลขหลัก10ล่างนะครับ วิ่ง6มาแน่นะครับงวดนี้นะครับ วิ่ง6นะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางของ แอดใบหอมนะครับแอดใบหอมให้มางวดวันที่1สิงหาคม63นี้นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับก็ให้มา718นะครับ2ตัวบนให้มา18นะครับ2ตัวล่างให้มา92นะครับของแอดใบหอมงวดวันที่1สิงหาคม63นี้นะครับ ขอจงโชคดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปครับ แนวทางของ สายวิ่งลูดนะครับ4 6นะครับให้มา ชุด2ตัวมี3 4 6 3 3 7 8 3นะครับ6 4 4 7 8 4 6 7 8 6 8 7นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับให้มา3 6 4 3 4 7 3 8 4นะครับ3 6 7 4 8 7 3 8 7นะครับ เน้น8 6 3 8 6 7 4 6 7แล้วก็6 8 4นะครับเน้นนะครับของ สายวิ่งลูดนะครับ4 6นะครับงวดนี้นะครับถูกผิดขออภัยนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปนะครับแนวทางของ2ตัวล่างแอดจินนะครับถ้าเราดูสถิตินะครับ งวดวันที่16มิถุนายนก็เข้า ตัวล่างนะครับ4664นะครับ งวดวันที่1กรกฎาคมก็เข้าล่างตรงๆ83นะครับ แล้วงวดวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เข้า ตัวล่าง3553นะครับ ส่วนงวดวันที่1สิงหาคม63ก็ให้มาแล้วนะครับ2ตัวล่างนะครับให้มา57 58 59 50 78 79นะครับ70 89 80 90นะครับนี่เป็นแนวทางของ2ตัวล่างนะครับแอดจินนะครับถูกผิดขออภัยนะครับ นี่เป็นเพียงแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับถูกผิดเราไม่ว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ